พูดเรื่องเกิดขึ้นอยู่กรุงพาราณสีปุ่น พระเจ้าพมทัตผู้เป็นกษัตริย์ แล้วก็ปกครองไพร่ฟ้าขาแผ่นดิน ต้องมีพระราชโอรสพระองค์หนึ่งเพิ่นสำเร็จการศึกษามาจากกรุงตักกศิลา เมื่อพระองค์สวรรคตแล้วพระราชโอรสพระองค์นั้น จะได้เป็นกษัตริย์ทรงพระนามว่าพระเจ้าโภสนะสุทธิกราช ทั้งนี้เพราะ เป็นผู้พ่อพระทัยในการเสวยพระกายาหารอันบริสุทธิ์สะอาดอย่างยิ่งนั่นละ เพิ่นก็เลยได้ชื่อว่าพระเจ้าโภสนะสุทธิกราช เว้ากันว่า พระสุพรรณภาสนะก็คือภาสนะทองสำหรับใส่เครื่องเสวยของพระเจ้าโภสนะสุทธิกราชนี่มีราคาถึงแสนตำลึง พระองค์ก็ทรงเสวยพระกายาหารที่มณฑปแก้วอันประดับด้วยเครื่องตกแต่งอย่างสวยงาม หน้าปักตูพระราชฐานในเวลาเสวยก็มีนั่งกษัตริย์แวดล้อมคอยปฏิบัติ พระกายาหารของพระองค์แต่ละค่ำก็มีราคาถึงแสนตำลึงทอง การที่พระองค์ชอบเสวยพระกายาหารอันประกอบไปด้วยพระอิสริยยศปานนั้นก็เพื่อประกาศบุญญาภินิหารของพระองค์โดยแท้ เมื่อหนึ่งบาทนี้มีชาวนาผู้เห็นแก่กินผู้หนึ่ง ย่างผ่านมาเห็นพระเจ้าโภสนะสุทธิกราชเสวยพระกายาหารเขา ก็เกิดความกระหายอยากสิกินเป็นกำลัง จนหน้ามืดตาลายลืมความตายโดยสิ้นเชิง เขา ได้มีความคิดว่าโอ้เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได เฮาสิได้กินเฮาสิได้กิน ก็เลยกระชับผ้านุ่งให้มั่นคงและก็ยกมือขึ้นฮ้องประกาศด้วยเสียงอันดังบอกว่าเฮาเป็นราชทูต ว่าแล้วก็แล่นฝ่าฝูงคนเข้าไปจนฮอดที่ประทับของพระเจ้าโภสนะสุทธิกราชโดยบ่มีผู้ใดกล้าห้ามปรามและก็หยิบอาหารจากพระสุพรรณภาสนะกำมือหนึ่งมาใส่ปากท่านที่ท่านใด ขณะนั้นพวกเจ้าหน้าที่ราชบุรุษ ที่ถือดาบยืนรักษาการอยู่ ก็ซักดาบออกจากฝักพร้อมกับฮ้องสำทับว่านี่แหละเจ้าคนไทยเฮาสิตัดหัวโตตอนนี้ พระเจ้าพาราณสีทรงสดับจังสันก็เลยรับสั่งห้ามว่าท่านอย่าสุไปเฮ็ดเขาเลยปล่อยให้เขากินตามสบายเถิด พอแล้วแล้วก็ทรงสำละพระหัตถ์ประทับนั่งทอดพระเนตรอยู่ พอเห็นบุรุษนั่นกินจนอิ่มหนำสำราญแล้วจึงมีพระราชทานน้ำเสวยของพระองค์พร้อมกับตรัส ถามบอกว่า ใส่เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นราชทูตแม่นบ่ แม่นขน่อยผู้ชายผู้นั้นตอบอย่างบ่สะทกสะท้าน ข้าพเจ้าเป็นราชทูตแห่งความอยาก มันใส่สอยให้ข้าพเจ้าเฮ็ดงานและก็บังคับข้าพเจ้าอยู่เสมอว่าจงเอาสิ่งนั้นมาให้เฮาจงเอาสิ่งนี้มาให้เฮาข้าน้อยว่าซั่น พระราชาก็ทรงนิ่งฟังด้วยความสนพระทัย ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ บ่ว่ามนุษย์หรือว่าสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้มันตกอยู่ในอำนาจของความอยาก ทุกคนก็เที่ยวดิ้นรนเสาะแสวงหาอาหารมาใส่ซ่องที่มีความหิวบ่หูจักอิ่มอยู่เสมอโดยบ่หวาดหวั่นพลันพรึงต่อความเป็นความตายความยากลำบากใดๆทั้งสิ้น สำหรับข้าพเจ้านั้นเป็นทูตแห่งความอยากจนหน้ามืดตาไล่แนมบ่เห็นความผิดชอบชั่วดีใดๆทั้งหมดขอพระองค์อย่าได้ทรงพระพิโรธข้าพเจ้าเลยข้าน้อยว่าซั่น เมื่อพระเจ้าพาราณสีทรงสดับจังสันกระชุกคิดขึ้นมาได้ว่าโอ้ผู้ชายผู้นี้มันเว้าถือ เพราะว่าคนทั้งหมดในโลกนี้ล้วนเป็นข้าทาสสำหรับใส่สอยของท้องที่มีความอยากความหิวอยู่เป็นประจำ ทุกคนล้วนแต่ตกอยู่ในอำนาจบงการของความอยากทั้งสิ้นความอยากนี่มันเป็นใหญ่เหนือมนุษย์ทั้งหลายมันใส่สอยสั่งการบ่เลือกนะ ถ้อยคำของผู้ชายผู้นี้จังแม่นเป็นตาฟังแท้ๆ พอแล้วแล้วพระองค์ก็เลยตรัสบอกว่านี่นะ ท่านผู้มีปัญญาเฮาเลื่อมใสในคำเว้าของท่านเฮายินดีให้งัวแดงแก่ท่านพันโตพร้อมด้วยงัวนายฝูงอีกโตหนึ่งทั้งนี้เพราะเฮาก็ดีคนและสัตว์ทั้งเบิดก็ดีได้ชื่อว่าเป็นทูตเป็นทาสของท้องซึ่งมีความอยากนำกันทั้งนั้น เมื่อเฮายังเป็นทาสของท้องอยู่แล้วเฮาก็สิบ่ให้ท่าน บ้างนี่มันก็ผิดไปละ พอรับสั่งเสร็จก็ได้พระราชทานฐานันดรแก่ผู้ชายผู้นั้นพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทองข้าทาสบริวารอีกเป็นจำนวนหลายเพื่อบูชาคำเว้าของเขา ชายผู้นั้นได้กลายเป็นผู้หังมีสีสุขผู้หนึ่งในกรุงพาราณสีนับตั้งแต่นั้นมา คติจากเรื่องนี้ญาติโยมสุโภโสคอนสอนเฮาในหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องหนึ่งก็คือว่าผู้เว้าดีมีเหตุผลก็ย่อมได้รับผลเป็นที่พอใจยังคาดบ่ถึง แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเฮาได้ธรรมะว่าโอ้เฮานี่ตกเป็นทาสของท้องของใจ ตกเป็นทาสของความบ่หูจักอิ่มบ่หูจักพอเป็นประจำสม่ำเสมอเด้เนาะตายก็บ่ย่านเห็นบ่ละญาติโยมเพื่อปากเพื่อท้องแล้วตายมันก็บ่ย่านมนุษย์เฮานี่เด้จึงว่าบ่ย่านอีหยังแต่ถ้าแม่นเพื่อปากเพื่อท้องและย่อมตายว่าซั่นไป